จะนอนไหมตกลง
อ่า
นอนไหม
ว่า
นี่นอนคว่ำมาคว่ำเดี๋ยวแม่เอาแม่แม่เอาของเล่นให้แม่
ไม่นอน
พ่อจอจอพ่อจอจอมาหน่อยแล้ว
อ่าเดี๋ยวพ่อดูพ่อดู
พ่อจอจอมาหน่อยแล้ว
นี่เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปไปนะไม่
เอ้ยไปให้ไปอวดยาย
ไม่มี
ให้ยายดู
ร้องไห้เลย
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเลย
ไหนยิ้มดิ
ถ่ายคนหล่อถ่ายคนหล่อ
ยิ้มดิ
ไม่ร้องเลยจะเหลือไหมเนี่ย
อย่าทำหน้าเดี๋ยวไม่หล่อนะในกล้องไม่หล่อ
มัน จะอารมณ์มันจะได้ไหมเนี่ยถ่ายรูปตอนเนี้ยฮะ
อืมอ่าไหนดู
เจ็บนิดนึงค่ะ
ไหนดูดูดูไม่เป็นไรไม่เจ็บ โอ้เก่งอย่าร้องดังอย่าร้องดัง
หายแล
อย่าร้อ้งดังอย่าไม่หล่อ
ว
เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว
ให้น้องหน่อยแล้วเอาบัตเตอร์ออกนะตั้งห้านาทีเอาออกเลยเดี๋ยวมันลอกติดนะคะ
โอ้ ไม่ร้องลูก
แผ่น
เสร็จแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว ใครอยากร้องก็ร้องอยากร้องไม่ร้องไม่ต้องอ้างไม่ต้องอ้างขอบคุณครับ
อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกันดิ
ขอบคุณครับเดี๋ยวสี่
จ้
เดี๋ยวสี่ขวบมาให
โอเค
าจ้าสีขวบวันศุกร์นะคะ
ม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกันเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
หล่อมากเก่งมากเนาะ
สี่ขวบมาใหม่เนาะ
ยิ้มดิ
ยิ้มยัง
ยิ้มแมวอุ้ยยิ้มแล้ว